สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านสวนก็พามาเข้าสวนนะคะ มาชมผักของเราค่ะ นี่ค่ะ เป็นบวบของเรานะคะ ลูกยาวมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสลัดนะคะ เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ค่ะ จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อนะคะ ตรงนี้เป็นผักชีผักชีฝรั่งนะคะ เขาเริ่มแก่แล้วค่ะ เพราะว่าเราตัดดอกเขาไปซะเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเราเอาเมล็ดเขาไปทำพันธุ์ค่ะ ตรงนี้เป็นผักบุ้งแก้วที่ปลูก ด้วยรากนะคะ ต้นก็อวบๆอยู่นะคะนี่ ประหยัดเวลานะคะนี่ เดี๋ยวเราไปผัดได้ จานหนึ่งเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ เป็นผักชีฝรั่งที่เพาะด้วยเมล็ดนะคะ ดกมากเลยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็กำลังมีดอก มีผักชี แล้วก็ผักบุ้งค่ะ อันนี้เป็นผักโขมเขียว และในนี้นะคะ เป็น ผักที่เราเพิ่งลงก้าไว้นะคะ ให้ลงก้าลงต้นไว้เนาะ ลงต้นไว้แล้วก็ใช้มุ้งสีฟ้านะคะ ครอบเขาไว้ แล้วก็ใช้ ไม้ไผ่นะคะ เป็นหลักให้เขาค่ะ ง่ายๆค่ะ บ้านสวนทำแบบง่ายๆนะคะ ที่อยู่ในกระถางก็อยู่ในกระถางนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำอีกนะคะ คือใช้มุ้ง ครอบเขาไว้เนาะ มะเขือยาวขาวนะคะ กำลังติดลูกค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำหมักมาลดนะคะ จะได้ลูกใหญ่ๆเนาะ บวบกับมะระนะคะ บ้านสวนจะพาไปดู เห็ด บ้านสวนเจอเห็ดค่ะทุกคน เห็ดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูเห็ดค่ะ มะนาวเป็นดอกพิเศษนะคะ พาไปดูเห็ดนะคะ น่าจะเป็นเห็ดขอนเนาะ น่าจะเป็นเห็ดขอนขาวนะคะ ไม่รู้ว่าแก่หรือยังนะคะ นี่ค่ะทุกคน อู้แต่ดูท่าทางแล้ว นี่ค่ะ เห็ดขอนค่ะทุกคน ขึ้นบนต้นมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อน พอได้อยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เขาเพิ่งจะเกิดเนาะเราก็เพิ่งมาเห็น อันนี้ พอได้อยู่ค่ะ นี่ เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนให้ดู เกิดเองธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ เห็ดเกิดเองตามธรรมชาติค่ะ พอได้อยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ได้เห็ด จากธรรมชาติด้วยนะคะ แวะมาดูผักของเราค่ะ กำลังงอกค่ะ นี้เราลงผักชีไว้นะคะผักชี ค่ะ กำลังงอกเลยค่ะ ตรงนี้เป็น โหระพาค่ะโหระพา กล้องที่นี่ไม่ใช่อะไรนะคะมันกล้องมันซูมออกไปแล้วมันลงเหลืองๆเนาะ นะคะมันลงเหลืองๆนะคะจริงๆต้นเขาเขียวเนาะ นะคะก็ได้เห็ดค่ะ